เอาละครับทุกคนเรายังคงอยู่ใน map เหมียว Dandy World กับหนึ่งในตัวละคร original ประจำ map นี้นะฮะ เธอคนนี้ที่อยู่ข้างหน้าทุกคนมีชื่อว่าโฮชิ เป็นหนึ่งใน main character ที่เราจะเล่นกันในวันนี้ มาดูกันดีกว่าว่า นอกจากข้างนอกที่เปลี่ยนไปแล้วข้างในมีอะไรบ้าง เริ่มจากค่า status กันก่อนดีกว่า ด้วยความที่เขาเป็น main character ทำให้มีอยู่ด้วยกัน สอง หัวใจ ค่า skill check ก็อยู่ที่ สอง ดาวเช่นกัน Movement Speed อยู่ในระดับพื้นฐานคือ สาม ดาว Stamina อยู่ที่ สอง ดาว ค่า Stealth อยู่ที่ สี่ ดาว และ Attention Speed อยู่ที่ ห้า ดาวเต็ม นั่นหมายความว่าโฮชิตัวนี้เป็นสายปั่นเครื่องอีกแล้ว <laughs> ด้วยความที่เป็นตัว original นั่นหมายความว่าไม่ได้เปลี่ยนแค่ภายนอกนะฮะ Ability ก็เป็นของเขาด้วยเช่นกันทำใหม่หมดกับ Ability ที่ หนึ่ง ประเภท Active Sparkle Lock เมื่อทำการกดใช้ตัวโฮชิจะเพิ่ม speed ในการปั่นเครื่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาที และยังมีเพิ่มถอดรหัสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถอดรหัสคืออะไรนะฮะ และยังมีกำกับไว้ด้วยว่ามีโอกาสสุ่มใช้ได้ สอง ครั้งด้วยนะ <laughs> น่าสนใจใช่ไหมมาดูที่ ability ที่ สอง ประเภท passive มีชื่อว่า Blessed by the Star ตัวโฮชิจะมีโล่ magic ห้อมล้อมตัวโฮชิเอาไว้ จะสามารถป้องกันการโจมตีอะไรก็ได้ หนึ่ง ครั้ง หากโดนทำลายจะมีเวลา สิบ วินาทีที่โล่นี้จะกลับคืนมาเอ็งอ่ะแม้จะมี สอง หัวใจแต่ก็มี passive ในการปกป้องราวกับเป็นอีกหนึ่งหัวใจที่คอยเพิ่มมาเรื่อยๆ แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ปะกันหนูโฮชิคนเนี้ย <laughs> ไปฮะทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าหนูดวงดาวของเราจะทำให้เราสามารถเล่นเกมบ้าๆนี้ไปได้ไกลแค่ไหน อยากไปสักสิบชั้นอะ แล้วนี่เจอตัวอะไร อะไรวะเนี่ย หากทุกคนกำลังมองหาร้านซื้อขายไอเทมจากเกม Roblox ที่ดีๆ และปลอดภัยสักร้านหนึ่ง ผมขอแนะนำ Bew PaKorn ช็อปร้านที่มีไอเทมจากเกมดังๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่อย่าง Anime Ranger X หรือจะเป็นเกมปลูกผักทำสวนที่กำลังมาแรงอย่างมากในตอนนี้อย่าง Grow a Garden ไม่ใช่แค่นั้นเกมเก่าแต่ยังดังอย่าง Blox Fruits ร้านนี้ก็มีไอเทมให้บริการมากมายเช่นกัน ทั้งหมดที่พูดมาเป็นเพียงแค่เกมเล็กๆน้อยๆจากทางร้านเท่านั้นนะฮะ ยังคงมีเกมอื่นๆอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกดู และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยากซื้อไอเทมในเกม แต่อยากเติม Robux ที่ราคาถูกกว่าเติมเอง ร้านนี้ก็มีบริการเช่นกันนะฮะ พูดมาขนาดนี้แล้วใครที่มีความสนใจก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ไปได้เลยนะฮะ ทำไมเธอไม่ดูว่าเขาเลือกตัวอะไรมาแม่โลออน ดูดิ นอกจากเธอคนอื่นก็เป็น main character หมดเลยฮะใช้ไม่ได้เลยอู้อันนี้คือโล่ magic ของเราสินะ ว้าว ปกป้องเอาอ๋อ ไอที่บอกว่าสิบวิจะกลับมานี่ก็คือสิบวิหายไปด้วยหรือเปล่านะเฮ้ยกลับมาแล้ว ยาวไอ้แลกไปแล้วหนึ่งสมกับเป็น main character อยากใช้ active อ่ะอุ้ย แม่ขโมยเอาไม่ทัน โอ้โหอ๋อ โอเคมันคือสิบวิอยู่สิบวิไปฮะทุกคน มันไม่ใช่อยู่ท้าวอนแง่ไม่เอานะแม่ขอนไม้แม่เป็น sniper อะยิงโคตรไกลเลยเราได้ยินแต่เสียงแหลกแบบบุ้มบัมบุ้มบัมเฮ้ย magical magical โอ้โหเฝ้าตู้ <laughs> ใครจะไปกดตรงนั้นก็ไปเลยครับผมผมไม่ไปคนหนึ่ง อะอะไรอะ คอสโมเห็นแต่ไงใครตามมา ยืนนิ่งๆราวกับไม่มีตัวตน เป็นเพียงดวงดาวที่รอล่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า ใครอยากขอพรอย่าขอเชียวออไปยังยังอยู่ <laughs> โอ้โหแหลกไอเหมียวแดนดี้อะมันคือแดนดี้โหมด hard โอ้โหแหลกอีกแล้ว อะไร เห็นแล้วได้ไง เฮ้ยเราอยากลองใช้ไอ้เจ้าเนี่ย magical อะ เรากำลังมีอยู่ด้วยอันนี้โอ้หมดแล้วไม่เอาแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ปั่นเครื่องฮึบ อ๋อ speed แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดเรามี speed ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่เห็นมันจะเสร็จเลยฮะ อะไรอะ ไอ้ <laughs> ข้างหลังนี่อะไรอะส่วนที่เขาบอกว่ามีโอกาสกดได้สองครั้งก็คือ skill F ใช่ไหมมีโอกาสกดได้สองครั้งดูไม่ดีครับ แม่แม่พอดีอังกฤษเธอว่าเราดูไม่ดีใช่ไหมงับไหมผมมีโล่อะอะดิ อะเด้ อะเด้ อะเด้ยิ้มแป้นเลยเนี่ยฮะถ่ายรูปคู่กันหน่อยไหมครับ เย่เออ เราพูดได้เลยนะไม่มีทวิตเตอร์ตัวไหนน่ากลัวไปกว่าแม่ขอนไม้แล้ว <laughs> sniper สุดโหดไม่รู้ว่าคุกกี้ขิง sniper เหมือนกันไหมแล้วนี่ตี้อะไรวะเนี่ยมีกรุ๊ปถึงสี่เลยเหรอ ไงก็ได้อะเรามีความรู้สึกว่าเพื่อนร่วมทีมมีก็ไม่ค่อยช่วยเท่าเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมันดันเราเลยไปลองดิ Magical อ้าวเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอา ย่อนี่ก็โกงหางโคตรยาวเฮ้ยลองดิ เอาไปดิไปดิไปดิ Magical อ้าว ไม่สนใจเราเลยสักคนเดียว อู้เราบอกแล้วว่ามีเพื่อนร่วมที่ไปก็แลก ไว้ด้วย <laughs> ผมมาช่วยพวกคุณแล้วครับ โอ้โห ตัวดับลิเทลเจอกันอีกแล้วเฮ้ยกันได้เปล่า Magical โปะโปะหุยกันได้ทุกคนก็คือแบบกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะกันยังไงก็ได้ภายในสิบวินาทีนั้นก็พอ ปิ้งอ่าบวกร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮึบฮึบฮึบยิบฮึบฮ่าปั่นไวค่อยๆเลยเว้ย โอ้โหเพื่อนนี่ก็โดดกลับไปว่าเล่นเหมือนกันเฮ้ยนั่นแหลกมาช่วยแล้วกุ๊บไปเราปกป้องตัวเองอย่าเนี่ย <laughs> ไม่มีตัวตน งั้นไปแล้วครับ เอาแลกไปอีกแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหกันไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยไอ้เครื่องนี้ กดไงอะ เอาได้ <laughs> ไม่มีใครเห็นผม ผมกำลังซ่อนตัวอยู่ในนี้ ปลอดภัยหายห่วงใช่ไหมแม่ไดโนเสาร์แล้วทำไมแม่ไดโนเสาร์ไม่ออกไปอ่ะ อย่าบอกนะว่า อ๋อ <laughs> ออกไม่ได้ แย่แล้ว แม่ไดโนเสาร์ เราติดกันอยู่ในนี้ซะแล้ว <laughs> ออกไงอ่ะเฮ้ยแม่ไดโนเสาร์ ออกหน่อยเออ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 อย่า อย่าอย่า แล้วมันหันข้างไม่ได้ด้วย เออแม่ไดโนเสาร์ก็เออเออติดกันอยู่คนละซอกเออ กูงง Help Help me เมื่อเธอได้เจอบั๊กอันน่าตกใจ ก็ทำให้หนูน้อยโฮชิวิ่งเล่นใต้ต้นซากุระอย่างมีความสุข เธอทำทุกอย่างก็เพื่อลืมเลือนบั๊กอันโหดร้าย ตัวเธอติดอยู่ในกล่องทำให้เธอหวาดกลัวที่แคบ <laughs> เกมนี้กระโดดได้ด้วยหยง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  <laughs> หวังว่าตี้นี้จะไม่ล่างแหลกกันตั้งแต่ชั้นเริ่มต้นนะครับ อยู่กันไปนานๆได้ไหม และเราเองก็ขอสักทีได้ไหมกับบั๊กอะไม่อยากเจอแล้ว โอ้ my god อู้ของเต็ม อืมยังคงโดนงับกันต่อไป คิดว่าจากแปดจะเหลือเท่าไหร่ <laughs> เออ ไอ้งับเลยดิ อ่าเป็นไงบล็อกได้ครับ นี่ใครอ่ะ ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วสิบวิโอ้ยังคงแหลกกันอย่างต่อไป เอออยากได้ช็อกโกแลตอ่ะอยากได้ช็อกโกแลตอ่ะเอาของปลอมเหรอ นี่แน่ อะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ในชั้นที่หนึ่งมานานแค่ไหน รู้แค่ว่ามันนานมากๆ แต่ครั้งนี้แหละ ผมจะไปให้ได้สู่ชั้นที่สอง แต่ว่าเราต้องรีบอะเราไม่รู้ว่าเพื่อนทำอะไร แต่แต่เราต้องรีบไปให้ไวที่สุดโอเค ทั้งโดนงับอีกแล้ว ชุบฮาชอบฮาชอบโอเคเธอปั่นใช่ไหม เอาลูกโป่งเธอทำอย่างนั้นทำไหมอะ กัดเราไหมเอะไรสนใจแล้วปะ ฮัลโหล เนี่ยกว่าจะหาคนมาเข้าชั้นได้ เอ้ยทำอะไรไม่ได้สิ อีกสองเครื่องไม่สนใจใช่ไหมกดลูกอมเสริมเข้าไปด้วย เผื่อมันสนใจอ่ายังมีหลุดมาหนึ่งแต่ด้วยความฮะ กำลังจะบอกเลยว่าด้วยความเมจิกของเราเราปกป้องตัวเองได้เมื่อกี้มันการทะลุเกาะเราเลยอ่ะ โอ้โหอันนี้ก็น่าสนใจ อะไรครับเนี่ยยืนบล็อกทางไว้กันเหรอ สุดยอดไปเลยแม่ตะกร้าดอกไม้เอ้าเสร็จแล้วเหรอชั้นที่สองผมกำลังไปหาคุณแล้วเยอะเยอะเยอะ อ่านี่หรือหน้าตาของชั้นสองมันช่าง เหมือนกับชั้นหนึ่งจังเลยโอ้วิ่งผ่านเลยชัวบ ไอ้เมื่อกี้เสี่ยงมากเลยนะน่ะถ้ามันงับแล้วแล้วก็บั่ม <laughs> ลาจากอีกแล้วดิอืมเราไม่ค่อยมั่นใจในเฮ้ยเจ้า เออ เออ เออผมผมยังไม่ตาย ห้าผมยังอยู่ผมยังคงหายใจ <laughs> จุดอันคุณเคยชั้นที่คุณเคยจะได้ไหมเนี่ยชั้นที่สามเนี่ย เราเริ่มหวั่นใจกับเจ้าเมจิกของเราแล้วสิทุกคน บางทีมันก็โดนบางทีมันก็ไม่โดนอ่ะ อันนี้ใครเนี่ย เหรอเนี่ยดูดิทุกคนอะไรวะ เมื่อกี้เรามีโล่แบบเต็มๆเลยนะเว้ยเออเต็มๆจริงๆด้วยเต็มๆตีนอ่ะ อ่าเราหาเครื่องไม่เจอเหรออยากจะไปจากชั้นนี้แล้วเหรอ อย่าบอกนะใบบักอยู่ไหนอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย อ๋อตรงนี้นี่วะ หอมหวานเหลือเกินกลิ่นอายชั้นสองเนี่ย อ๋อแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเป็นชั้นสาม อีดอีดแอดแอดวิมีตัวล่อเหรอล่อจริงจังปะเนี่ยหรือล่อไปแหลก <laughs> เอ้าโดนงับแล้ว สงสัยจะล่อไปแหลก เฮ้ยจากที่เราดูตัวหมามันก็ล่อได้นี่ฮะแล้วทำไมคนที่เล่นหมาส่วนใหญ่มันร่างแหลกกันหมดเลยวะ อ๋อหรือจะเจออาณาเขตอันไม่คุ้นเคย บางตัวก็ตีใกล้ไกลบางตัวก็ไม่ตีงงไปหมดแล้วบางตัวเจาะเกาะด้วยนะ เราเห็นมากับตาไอ้พวกที่มันเจาะเกาะได้น่ะน่าเกลือ ตรงเนี้ย อ่ะนะ เอา หมาแหลก ทำไม หรือหมาอยากจะปั่นก็เลยแหลกเหรอโธ่หมาเป็นตัวล่อก็ดีแล้วแท้ๆใช่ไหมเนาะไม่เอาเนาะ เธอจ้องแบบนี้อยากจะกดผ้าสักครั้งเลยอะ แต่ก็กลัวเธอขยับเหลือเกินไม่ขยับนะโอเค ไม่ขยับไม่ขยับ ไม่รู้ว่าเหลือเพื่อนอยู่กี่คนแต่ตอนนี้เรารู้เพียงแค่ว่ากำลังจะไป ไม่โดนเนาะไม่โดนเนาะโอเคไม่โดนไม่โดนเย้ป้องกันได้ด้วยโล่แห่งเวทมนต์ ชั้นที่สามโอ้กลิ่นอาย เพื่อนอย่าเอาแต่แอบอย่าเอาแต่หลบซ่อน สู้สิโว้ยย่า ไม่โดน โอ้ยหมดแรงจะวิ่ง stamina ไม่มีแต่ก็ไม่มีปัญหา <laughs> กันได้ โอ้โหตัวนี้แย่เลย มันตามติดชีวิตซะยิ่งกว่าอะไรดี หรือว่าเราจะกันได้ อ่านี่ทางเดียวท่านที่จะรอดได้คือต้องให้มาทานงับในตอนที่เรามีโล่แห่ง magical มีเร็วๆดิเอ้าเพื่อนแหลกครับดิ อู้ใช้ได้ ปานไปอู้เครื่องสุดท้ายตรงนั้นผ่านไม่ไม่กวาดไปเช็คอู้ยตรงนี้ไม่ได้แน่หรือได้วะ เอาจะฮึบฮึบฮึบ ได้อยู่มั้งไปแล้ว ชึบโอ้โหไม่ได้วะแม่งตามมาทั้งหมดเลยนี่ว่า ไม่หลุดใครเลยแม้แต่คนเดียว เออโดนฟรีหนึ่งทีเลย โอ้ เฮ้ยตัวนี้ได้อยู่นะ นี่แล้วก็ไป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 รู้สึกได้ว่าถ้าใช้โล่ magic นี่ดีๆหน่อยโกงอยู่นะ เวลาที่มันวับไปเงี้ยแล้วเราโดนไล่อะเราก็ให้มันงับฟรีไปเลย แล้วมันก็หยุดนิ่งใช่ไหมเราก็หนีได้แล้วอ่ะ โกง เพิ่งรู้นี่แหละว่าโกง <laughs> จากที่ใช้มาตลอดไม่เห็นรู้สึกถึงความโกงมาเลย อ๋อชั้นนี้อีกแล้ว แคบซะด้วยฮอสโมโอ้โห sniper ไม่รู้มันเจาะเกาะหรือเปล่า ต้องไปลองซะหน่อย ถ้ามันเจาะเกาะแล้วมีปัญหาเลยนะ อะไรเนี่ยอื้อกันไปได้หนึ่งที อยู่ไหนอะ แล้วว่าเราเก็บ research นี่ไง โอ้อ้าวโอ้โห double kill
Late night drives in a car too fast. Trying to find love, but it never lasts. Looking in the mirror, but I don't see me.